นะเพราะสนใจใช่ไหมเนี่ยจะไปทำใช่ไหมนะ ออกไปห้องน้ำหยุมหยุมหยุมยัดเขามันนี่มา ปรากฏว่ามันรีดว่าสะอาดซะแล้ว มันรีดไม่เรียบมันดูกรรมการดูบอกว่ามันยะยะอยู่มันหมุนหมุนอยู่ เอ่อไม่ต้องไปทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรปีหน้ามาสอบใหม่ ไปเรียนแล้วดีมาสอบใหม่ อ่าแล้วก็จะสอบบางทีไอ้จับอย่างนี้ถ้าเขารู้จริงๆเขาก็ปรับ เสียชื่อจังหวัดนะเสียชื่ออำเภอเสียชื่อวัด เสียชื่อตำบลเสียชื่อหลวงพ่ออำเภอหลวงพ่อจังหวัดด้วยบางทีเขาประจานนะ ประจานจังหวัด อันนี้เราก็ฝากฝากพวกเราไว้ว่าก็ไม่ได้ก็ไปเรียนแต่ว่าเราเรียนยังไม่ถึง ถ้าท่านไม่ได้ แล้วก็คิดว่ามีโครงการจะสึกจะไปลอกไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ก็ถวายสนามหลวงไป อ่าก็ได้หรอกแต่ว่าถ้าจะอยู่ก็ไปเรียนถ้าจะอยู่นะไปเรียนใหม่ก็ได้ปีหน้าไปเรียนใหม่ก็ได้ ไปเรียนอีกถ้ามันตกนะ มีตกมีได้ ถ้าตกแล้วก็ไปเรียนใหม่ศึกษาใหม่เอาความรู้ให้มันแน่นๆไว้เอามาใช้อย่างที่ผมว่าเนี่ยอย่างที่ว่ามันจะได้ประโยชน์ ครับในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ให้พวกเราได้ สอบด้วยความสุจริต เขาเรียกว่าด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเป็นธรรม ยุติธรรม เพราะฉะนั้นเวลาเราสอบก็ให้รักษานี้ก็ ในนามพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ขอขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ พ่อรองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะพระสังฆาธิการคณะกรรมการทุกๆรูปทุกท่านท่านอาจารย์เลขานุการทุกท่าน ตลอดทั้งผู้นักเรียนผู้เข้าสอบที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งและรับผิดชอบ ขอกุศลทั้งหลายที่กุศลจิตทั้งหลายที่ท่านได้ปฏิบัติแล้ว จงช่วยดลบันดาลให้ทุกท่านเจริญ ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ตามสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้สอบได้ สอบผ่านทุกรูปทุกท่าน แม้หากท่านปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ ทุกรูปทุกท่านทุกองค์เทอญ
สาธุ
ครับกราบในนามคณะกรรมการและผู้เข้าสอบกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระศรีปริยัติธาดาหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้มีเมตตาให้โอวาทและถวายกำลังใจแด่คณะกรรมการตลอดทั้งผู้เข้าสอบกราบขอบพระคุณด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ